พระชนวาน ราชสองสาร พระภูมินทร์ เอกองค์นฤบดินทร์พระปิ่นเกตผู้ปกไทย ขอจง พระชนยืน พระชื่นตลาดภัย ปกเกล้าเป็นหลักชัย ตราบชั่วนิจนิรันดร์เทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงานบริษัท comedy ไลน์จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
ถึงแล้วครับตา
จอดทำไมอ่ะ
ถึงแล้วครับ
เออ
เอาค่อยๆลงครับตา อู้อู้อู้ตาครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปซื้อของก่อนนะครับยังไงตาเฝ้ารถก่อนนะครับ
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกถึงข้าจะแก่แต่ว่าตาข้าดี
โอ้ยอย่างนั้นดีเลยครับนะฮะถ้าเกิดมีโจรมาขโมยรถนะครับให้ตาเนี่ยจำทะเบียนรถโจรไว้นะครับ
นะไม่ต้องย้ำมากหรอกรีบไปรีบมาแล้วกันไม่ต้องห่วงถึงแก่แต่ตาข้าดี
ครับผม เฮ้ยจอดจอดจอด คันนี้แหละสวยดิ
มาหาใครพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม
มาหารถนี่แหละ
เอาเอาเฮ้ยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม
นี่แล้ว
เอาเฮ้ยพ่อหนุ่ม ใจโจรใจไล่รถไม่ติดมันยังเอาไปได้เลย
เกิดอะไรขึ้นครับตา
ขโมยรถไปแล้ว
โจรขโมยรถไปแล้ว
เออ
เออตาตาเห็นทะเบียนไหมครับ
เห็น
เออเลขอะไรครับ
จำไม่ได้
เอ้าไหนตาบอกสายตาดีไงครับ
สายตาได้มันดีแต่ความจำมันเสื่อม
เอารถเพิ่งซื้อมาด้วย
อ๋อตาเห็นป้ายทะเบียนมัน
เอาเป็นไงครับ
เป็นสี่เหลี่ยม
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นครับตาเลขทะเบียนอะไรครับ
จำไม่ได้
โอ้เอางี้ดีกว่าครับผมว่าไม่ต้องไปสนใจเรื่องรถไม่ต้องไปแจ้งความแล้วครับ ไปรักษาอัลไซเมอร์ดีกว่าครับตา
ไหนก็ได้
ทางไหนดีครับตา
จำไม่ได้
ทางนี้ดีกว่าครับ โอ้
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี
นี่จะให้สอนเด็กทั้งสองคนนี้ค่ะอยากเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล
อ่ะคนนี้เริ่มก่อนเลยครับ
เออมีวิธีไหมครับ
มีครับวิธีการเสิร์ฟครับหนูเสิร์ฟเป็นไหมจ๊ะ
เสิร์ฟเป็นค่ะ
ไหนหนูลองเสิร์ฟให้พี่ดูสิ
รอแป๊บนะคะ
จ้า
น้ำได้แล้วค่ะ
ดีมาก
ส่วนนี้อาหารเช้าค่ะ
นี่คืออะไรจ๊ะ
นี่คือน้ำค่ะการเสิร์ฟ
ทำอะไรจ๊ะ
เสิร์ฟค่ะ
เสิร์ฟอะไรเสิร์ฟอะไรเสิร์ฟอะไรเสิร์ฟวอลเลย์บอลไม่ได้เสิร์ฟอาหาร
ลูกฉันอยู่ร้านอาหาร
ซัมบะไอ้แต่แค่ซัมแบบบ่อย
เอาเมื่อกี้
ซัมบะไอ้
เอ็นอาฟเนน่ะบอล
ฟังฟังฟัง
เอ็นอาฟเนบอลเลย
นี่คือลูกบอลเล่
เอ็นอาฟเซนมันไม่สิ้นมาไหม
ตั้งสมาธิให้ดีแล้วทำมือแบบนี้
เอ็นอาบอลเลยมุเซนเมเน่
ยื่นลูกบอลเล่ไปประมาณร้อยเมตร
ว้ายจะบ้าแล้วคนนะไม่ใช่แม่หน้าแขนก็ยาว
เอาแค่สามเมตรพอ
สามเมตรก็ยาวไป
เอาเมตรเดียว
เมตรเดียวก็เยอะ
วาหนึ่งเท่ามือเนี่ย
เออ
โนเมียนะ
ยื่นวอลเลย์บอลลงไปหนึ่งฝ่ามือ
เอเซนาโมเนเซเซนเซนาอง
สายตาต้องมองตรงมาที่ลูกบอลเล่อย่าวักแวกอย่าแล้วไม่ได้
เอโซนานามอสเตมีเนโปเทเค
body ในร่างกายโดยเฉพาะเอวหรือว่าก้นของเราอย่าไปส่ายโดเดโดเด
เอนาภาษาคนเน
โกงตูดให้แข็งแรงขึ้นปั๊บ
ก้นก้น
อันนี้บอเซนาเซมีโมเป็นเบเซนา
ตามองที่ลูก
อันนั้นนะแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
ตีลูกสามทีเพื่อเป็นการหลอกล่อคู่ต่อสู้แปะแปะแปะ
เอเซนาแม่เม่นี่แหว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเสิร์ฟสักทีกูเหนื่อย
อธิบายครับ
อธิบายมากมายไปแล้ว
คุณเป็นโค้ชคุณต้องอธิบายให้ละเอียด
โอเคครับ
เอเซนาปอร์เคมีเอปอร์เนนะซีโกเมเนเอนาโมเทเนคอนเท
อย่าทำก้นอย่างนี้อย่างนี้แล้วโยนลูกให้สูงประมาณแปดสิบห้าชั้นแบบตึกใบหยก
โอ้ยสูงไป
มากไปใช่ไหม
มากไป
เอาแค่เมตรเดียว
อ่ะ
โยนลูกเข้าไป
นี่บอบอ
โยน
บอเซนะ
โยน พอโยน พอโยนเสร็จแล้วก็ตบ
ได้ไหมลูก
โอเค
โอเคค่ะ
ซัมเมอร์แก
ลองสิลูก
เอนาเมเนเมเน
เมเนเมเน
เขาบอกว่าแม่มึงแม่มึง
แม่
ยื่นลูกไป
ยื่นลูกไปข้างหน้า
เอนาบอลเลย
ยื่นเฉยๆจักรแลหูไปนิดดำมาก นี่จักรแลหรือหนังไก่
หนังไก่มาแอะ จักรแล
เอเอเอเนปะเซเน
ไม่ต้องขนาดนั้นต้องไปโอบเขาแบบ
อ่ะ
ยื่นยื่นลูกไปสิบเมตร
เอนายื่นสิบเมตร
พอแล้วแค่วาเดียว
เอนาก้อนเนก้อนเนซ้ายขวาเน
ยายายาเขาบอกแล้วไงว่าอย่าไปทำก้นอย่างนี้ให้โกงก้น ขาขาอย่าหนีบที่ขาอย่าหนีบทางนิดอ่าไม่ดิไม่ไม่ไม่เอวหนูต้นอย่างนี้สิคะ จังหวะครับจังหวะพอเก่งพอเก่งให้ได้ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออะไร
สูตรลมปานเขาท้อง
ยังไง
พอเก่งปั๊บพอเก่ง
นี่นี่
อ๋อลูกตบจะได้มีความเร็วแรง
พลังพลัง
อ๋อไหนลองทำที่ลองทำ
เรียกพลังเรียกพลัง
อันนี้นะคะ
เสร็จเลยเด้
ออกเสียงด้วยออกเสียงด้วย
ยกไป
เก่ง
แล้วก็เก่ง
ขาเนี่ยขาเนี่ยเออนี่
เก่งกงกูกงกู
นี่ เนี่ย
เขาจำได้แล้ว
โอเค
จำได้ค่ะ เริ่มนะคะ
ไหนลองทำสิ
โยนลูก
โกง
อ่าโอเค
เอ๊ะเขาไปข้างหลังมาข้างหน้าทำไมเนี่ย
เอาไปหนึ่งนะคะ
ไม่โยนลูกเลย
พร้อมนะคะ
โยนแล้ว
ตบ
โยนปุ๊บ
ใช้ได้นี่แต่ว่าตบยังเบาไป
อ๋อ
ต้องฝึกอีก
เอาใหม่ได้ไหมคะ
พอเอาคนอื่นบ้าง
มันไม่ยากเลยค่ะคุณพี่คะคุณพี่ตบเบาคุณพี่ต้องตบแรง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยก้าวเลยหลักสูตรแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ก้าวเลยหลักสูตรอันนี้ก้าวร้าว
เออครูนะครู
ครู
ๆเอาขอโทษ
การจะ
เด็กที่มาเล่นที่นี่ทุกคนตบหัวกูทุกคนเลย
ใช่
ผมขอลองหน่อย
ใครฮะ
ผมขอโทษ
ลายมือขาดเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดผมทำไม
อ่าก็
เปิดหัวทำไม
จะได้เห็นชัดๆครับ
ชัดด้วย แล้วดังด้วย
ครับผม
มันต้องอย่างนั้นครับ
แอนนาเมเน่
อันนาเม
แอนนาบอนเน่
อันนาบอนเน่
แอนนาคนซ้ายขวาไม่ได้นะ
อันนาคนซ้ายขวาไม่ได้
แอนนาตบ
อัน
อ่า
โอเคแล้วโยนลูก
โยนไปปั๊บแล้วก็ตบ
นี่
ลูกจะไปนู่น
Gracias gracias
ที่อะไรอ่ะ
ได้ไหมลูกตาหนูค่ะ
โอเคเริ่มเสิร์ฟพอได้จังหวะปั๊บโยนลูกขึ้น
โยนลูก
โยน
แล้วก็ตบ
ใช้ได้
อันนี้เป็นสูตรอะไรครับที่แบบ
ใช้ได้
สูตรอะไรครับ
ไม่ได้สูตรแสบครับ
อ๋อเหรอ
โอเคครับ
อ๋อดีจังเลย
นี่คือการเสิร์ฟ
อยากเห็นคุณโจอี้เสิร์ฟให้ดูสักที
อย่าเลยเส้นอะไร
แอนนาบอล
พอแล้ว
แอนนาที่เดียว
no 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 no
ขอทีเดียวเด้
ทีเดียวดิ
ขอทีเดียวนะแอนนาบอลเนี่ยแอนนาเพียแอนนาเมื่อกี้คุณใส่มัวผมผมผมตบไม่ได้เนี่ยอย่างนี้นะห้าสี่สามสอง
เอางี้เอางี้ดีกว่า
เสิร์ฟ
นี่คือการเสิร์ฟ
ทำไมโค้ช
แต่ว่านักวอลเลย์บอลเนี่ยทีมชาติคนที่ตบหนักที่สุดใครครับรู้จักไหม
ออนอุมา
ออนอุมาสิงห์สิริ
ใช่
จะบ้าเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่สิงห์สิริ
ไม่ใช่สิงห์สิริ
ออนอุมา
ตบหนักที่สุด
ถูกต้อง
วันนี้ผมจะให้เขาเนี่ยมาสาธิตการตบ
ดีดีดี
มาด้วย
เมื่อกี้เสิร์ฟ
ครับ
อันนี้ตบ
อ่า
ออนอุมาเชิญครับ
เชิญเลยครับโอ้โหดีมากครับ
สวัสดีค่ะ
คุณออนุมานขอเวลานิดนึงครับเออนมแยกทางกันแล้วครับ
ก่อนอื่นเนี่ยผมจะให้คุณออนุมาเนี่ยหยิบลูกวอลเลย์
ไม่ใช่ค่ะวอลเลย์อยู่นี่ค่ะ
เอามาครับมาครับด้านหน้าเลยครับ
ในวงการวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะคะอีฉันเนี่ยขึ้นชื่อได้ว่าเป็นนักตบมือหนึ่งเลยนะคะ
นักตบมือหนึ่ง
ค่ะ
แล้วอีกมือหนึ่ง
อยู่นี่ค่ะ ค่ะก็เคล็ดลับการตบง่ายๆนะคะถ้าเราสุ่มสี่สุ่มห้าตบไปเนี่ยค่ะมันไม่ได้ผลหรอกค่ะ
อ่าฟังฟัง
เราต้องจ้องหน้ากันค่ะเป็นจิตวิทยาค่ะจ้องคู่ต่อสู้สมมุติเป็นคู่ต่อสู้ค่ะลองสิคะค่ะ อ่านี่จะแต่งงานกันเหรอคะ จ้องจะตบเนี่ยค่ะเราต้องจ้องด้วยแล้วจิกสายตาค่ะอาฆาตมาตร้ายค่ะลองสิคะจ้องดุดุค่ะดุดุค่ะ
ต้องดุ
ไปแล้วค่ะค่ะ ปากไม่ต้องค่ะ
โอ้
จ้องอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะจ้องค่ะเริ่มแล้วนะคะเริ่มได้แล้วค่ะทีนี้พอสายตาได้แล้วนะคะเราต้องพูดยุยงยั่วให้มันโกรธค่ะ
อ๋อ
ยั่วให้มันโกรธถ้าพูดก่อนเนี่ยได้เปรียบค่ะเริ่มเลยนะคะ หืมสวยตายแหละอีหน้ายาว
หืมสวยตายแหละอีหน้ายาว
ตอบไปเลยค่ะแหมมาด่าฉันอีหน้ายาวโถอีกระเทยควาย
มาด่าฉันหน้ายาวแกอีกระเทยควาย
นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วแหม อย่างแกเนี่ยฉันอยากจะรู้จริงๆหน้ากับรองเท้าน่ะอันไหนสวยกว่ากัน
แหม อย่างแกเนี่ยฉันอยากจะรู้จริงๆหน้ากับรองเท้าเนี่ยอันไหนสวยกว่ากัน
มาถามฉันได้รองเท้าก็สวยกว่าหน้าฉันสิยะ
มาถามได้นี่รองเท้าคุณหัวกันหน้าฉันสิยะ อะไรอะครู
ฮะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะแหมมาด่าฉันหืมอย่างแกเลยเฮ้ยอีกระเทยมีหนวด
มันด่าฉันเนี่ยอย่างแกเลยอีกระเทยมีหนวด
อีปวก
อ้ายอีปวก
นี่ก็ด่าฉันอีปวกเหรอ
ใช่
อยากโดนตบใช่ไหม
กล้าไหมล่ะกล้าไหมล่ะ
อ๋อ
ได้ผลแล้วเริ่มได้ผลแล้ว
แกท้านะอีโดนตบแน่
ตบกันแล้วค่ะ
นี่แกกล้าตบฉันเหรอแกกล้าตบฉันเหรอต้องมีตบตอบ
ได้ผลแล้วค่ะ
ฉันตบแกทีเดียวแกตบฉันสองทีใช่ไหม
ก
ล้ามากกล้า
เอาละค่ะ เห็นไหมคะพิธีกรขาตบกันแล้วค่ะ
อุ้ยเออโอ้ยนี่ก็อีกคู่หนึ่งสถานการณ์ไม่ค่อยดีคุณตีคะเราเรารีบปิดรายการดีกว่าก่อนที่จะตามมาตบเรานะคะ
เอางี้ว่าผมสายคงจะปล่อยไปไม่ได้ครับตบกันตายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงเคล็ดไม่ลับฉบับก่อนบ่ายของเราลาไปก่อนไว้พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาแก้ไอสมุนไพรยาแก้ไออาปาเช่
สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเราสามคนในรายการตีสอง
และช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่เรตติ้งดีมากๆเลยนี่คือช่วง
ดุนดารา
ครับผมเป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยนะครับว่าวันนี้เราจะพาใครมาร้องเพลงแล้วผมนี่ก็ได้ไปเที่ยวตะเวนคัดแบบ สุดยอดเลยครับ
หลายๆสถานที่
หลายๆสถานที่
ไปคัดที่ไหนมาบ้างครับ
ไม่ว่าจะเป็นตลาดไทยตลาดอตก ตลาดลาดพร้าวสะพานสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปคัดคนหรือคัดผลไม้ฮะ
ผมไปคัดคนครับไปคัดคนเข็นผักบางทีเข็นไปแล้วร้องเพลงอุ้ยเข้าหูเว้ยเด็กคนนี้น่าส่งเสริมก็ไปรวมๆคัดมาแล้วได้ประมาณทั้งหมด สี่แสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดสิบสาม คน
โอ้โห เยอะมาก
มันเยอะจัดผมก็เลยคัดออกคัดออกบ้าง
ตอนนี้เหลือกี่คน
เหลือประมาณห้าคน
โอ้ก็เหลือน้อยลง
ครับ
แต่ที่คัดออกไปเนี่ยไม่ดีใช่ไหม
เอาคัดดีๆออกไปครับ
อ้าวแล้วที่มา
ที่เหลือห้าคนนี้ไม่ดี
ไม่ดีแล้วเอาไว้ทำไมแล้ว
เราเคยฟังดีๆมาเยอะแล้วเราต้องฟังแบบไม่ดีบ้างครับ
อ๋อให้โอกาสคน
เราต้องให้โอกาสคน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยรายการของเราเนี่ยนะน่าจะคัดคนออกบ้างนะไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยน่าจะออกไปบ้างเหลือแบบว่าเอาที่ดีๆไว้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
พิธีกรเหลือสองคนก็พอ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อุ้ยมารวมทำไมแล้ว อันนี้ไม่ดีเอาออกไป
เหรอเอ้เมื่อกี้ผมยังคัดไม่ดีมาเลย
เอาต้องให้โอกาส
แล้ววันนี้จะแข่งแบบไหนจะทำอย่างไรก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวไปพบกับคณะกรรมการที่อยู่กันมาโอ้โหเรียกว่าฝังเสาเข็มขนาดถอนแล้วเอารถมาดึงแล้วก็ไม่ยอมไป
ไม่ไป
คือว่าอยู่กันแบบโอ้โหเนี่ยฟ้าผ่าก็ไม่ตายอ่ะ
ไปพบกับคณะกรรมการทั้งสามท่านเลยครับ สวัสดีครับพี่โย่ง
สวัสดีค่ะ
อ้าวทำไมไม่รับไหว้สองมือเลยฮะ
เอามือไว้ข้างบนดีกว่าค่ะ
อ๋อจังฮะ
คุณถืออะไรอยู่ครับ
อ๋อไม่ได้ถือครับคือเขานั่งทับมือผมอยู่ครับ
อ๋อเหรออ๋ออย่าไปนั่งทับมือเธอเก้าอี้ก็กว้างนะฮะ
อ๋อ
ขอโทษนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณโย่งครับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณตั๊กสิริพรครับ
สวัสดีค่ะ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 
โอ้ยข้างหลังไม่มีใครจะมือไม้อ่อนไปไหนและก็สุดท้ายนะครับอาจารย์เด๋อดอกสะเดาครับ
สวัสดีครับอ้าว อาจารย์
ทางนี้
เข้ารายการแล้วค่ะ
ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนเนี่ย
เนี่ยรุ่นนี้แล้วอายุปูนนี้แล้วอย่าเล่นแบบนี้นะบางทีเขาไม่คิดว่าเราหลับนะ
เขาคิดว่า
ตาย
อ่ะเดี๋ยวมาถามผลงานกันก่อน
อาจารย์โย่งครับตอนนี้ทำธุรกิจน้ำพริกอยู่ไหมครับ
อ๋อยายสมยังตำอยู่เลยครับตอนนี้ครับยังตำไม่เสร็จเลย
โรงงานใหญ่โตยังนั่งตำน้ำพริกกันอยู่เหรอครับ
เอามีเครื่องนะฮะแต่ว่าสากยังไม่ทิ้งคือคือเอาสากไปตำในเครื่องนั่นแหละครับ
ว้าย
นอกจากน้ำพริกแล้วมีอะไรอีกครับ
ได้ข่าวว่าทำหนังสือ
อ๋อหนังสือมีครับหนังสือชีวิต
หนังสืออะไรนะอะไรนะ
ชีวิตอะไรนะชีวิตอะไร
นะ
ชีวิตบัดซบค่ะ
ชีวิตคิดขำๆ
ดูตัวอย่างดูตัวอย่างหนังสือ
นี่นี่เป็นแบบนี้ครับชีวิตคิดขำๆจากอินสตาแกรมสู่อินสตากู
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดใครเครียดได้ดูเล่มนี้เลย
ดูเล่มนี้เลยเอาวางขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นวางขายที่ ซี เอ็ด Book ที่ บี ทู เอส ที่ร้านในอินหนังสือชั้นนำทั่วไปเนี่ยวางไปสัปดาห์แรกเนี่ยตอนนี้เราเช็คยอดได้แล้ว
ครับ
ขายได้แล้วสิบสองเล่มนะครับโอ้การตลาดของเราวิเคราะห์แล้วว่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ย น่าจะทะลุสิบแปดเล่มอะฮะ
โอ้
ครับแล้วตอนนี้ผมก็เตรียมตัวไว้แล้วไม่ต้องห่วงซื้อได้เลยตอนนี้ผมโทรไปที่โรงพิมพ์แล้วเตรียมสั่งพิมพ์เพิ่มอีกสองเล่ม
โอ้โห เอาทำไมไม่พิมพ์เป็นพันๆเล่มไปเลยทีเดียว
พิมพ์เยอะมันเคยเหลือเสียดาย
อ๋อพิมพ์แค่พอขาย
เออพิมพ์แค่ขายพอขายหมดปุ๊บดีใจนี่พอขายผ่านเจ็ดเล่มผมก็นั่งยิ้มแล้วครับ
โอ้
นี่ถ้าหากว่าขายผ่านสิบแปดเล่มนี่คงฉลองใหญ่
ครับผม
สิบแปดเล่มเหรอคะนี่หนังสือแจกงานศพยังพิมพ์เยอะกว่านี้อีก
โอ้โหใช่เขาสั่งพิมพ์ทีละร้อยนะ
ก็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 ขอบคุณ
มีอะไรที่มุกขำๆอยู่ในนี้ก็มีใช่ไหมฮะ
อ๋อเยอะแยะ
ยกตัวอย่างสักนิดนึงได้ไหม
ของ
สักเรื่องนึงที่อ่านให้ฟังแล้วขำเลยนะ
เออนี่ไงฮะ
ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง
พลาดควรคิด
เฮ้ยนี่ขำแล้วเหรอโอ้โหไม่น่าเชื่อพลาดควรคิดที่เรียกฮาแล้ว
นี่
เอาไปไป
นี่แค่พูดสามประโยคนี่ขำขนาดนี้เลย ขำขำที่เขาเขียนเหรอครับ
อ่านไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องอายอ่านไม่ออกก็ไม่เป็นไร
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่เข้านากอระคัง
ใจกล้า
เอององูเข้ามารอ
แล้วไปอ่านหน้าไหน
ไปหาซื้อกันหนังสือชีวิตคิดขำๆไว้ด้วยครับอ่ะคุณโย่งผ่านไปแล้วต่อไปครับ
คุณตั๊กล่ะครับเป็นไงครับตอนนี้มีผลงานอะไรครับ
อ๋อผลงานเหรอคะที่ก็รับจ้าง commentator ทั่วประเทศค่ะส่วนใหญ่เป็นงานพวกคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็เห็นบางทีแบบว่างานวันวันนี้ไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งทำทั้งอาทิตย์เลย
ใช้สมองสมองนี่หมุนติ้วติ้วติ้วตลอดเลยเพราะว่าการไปคอมเมนต์เนี่ยมันต้องใช้สมองนะคะ
แล้วตอนนี้ผัวเผลอเป็นไงบ้างครับ
พูดเรื่องนี้ทีไรนะคะจริงๆเลยมันเบื่อมันเบื่อจริงไม่ไปจากชีวิตสักที
ผมว่าถามเรื่องงานเขาดีกว่าเขามีผลงาน
เรื่องงานส่วนมากจ้างไปคอมเมนต์อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วยังร้องเพลงอยู่ไหมครับ
ก็ยังร้องเพลงตามงานอีเวนต์ค่ะยังร้องร้องเพลงอยู่นะคะยังไม่ทิ้งค่ะแต่ผัวนี่อยากจะทิ้งมากๆเลยแต่ก็ไม่ยอมไปจากชีวิตดิฉันไม่ทราบว่าติดใจอะไรดิฉันนะ
ละครยังเล่นอยู่ไหมครับ
ละครก็รับบ้างค่ะรับบ้างนิดหน่อย
เออแล้วคิดว่าจะอยู่กับผัวคนนี้อีกนานไหมครับ
โอ้ยบ้าปะเนี่ยปล่อยถามเรื่องงานวกมาเรื่องผัวมันอีกแล้วถามเรื่องงานสิครับ
โอเคงั้นผ่านไปเลยดีกว่านะครับ
เออ
เอ่ออาจารย์เด๋อแล้วครับตอนนี้ได้ข่าวว่าธุรกิจลูกชิ้นหมูปูโดดเอ้ยอุ้ย
แล้วมาถุยอ้าวแล้วมาถุย
ลูกชิ้นหมูปูเด๋อนี่กำลังไปได้รุ่งเลยใช่ไหมครับ
ไปได้รุ่งแล้วตอนนี้ผมหันมาทำนี่อีกอย่างแล้วครับ
อะไรครับ
น้ำมันเหลืองตากระต่ายเก้าตัวเป็นน้ำมันหอมระเหยแล้วครับแก้หวัดคัดจมูกขึ้นเหนือลงใต้นี่นะแมลงตัดกัดต่อยกินลมโอ้โห
ได้หมดเลย
มีตัวอย่างไหมครับ
อันนี้อันนี้ของพี่เหรอเนี่ย
นี่
เฮ้ยผมแวะซื้อมานี่ของพี่จริงเหรอ
เห็นไหมล่ะ
นี่และพิเศษมากๆเลยนะคะเพราะว่าน้ำมันเนี่ยสกัดมาจากน้ำมันที่ทอด
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นที่เหลือๆพอทอดเสร็จแล้วปุ๊บน้ำมันเหลือปุ๊บเราก็มาสกัดเป็นน้ำมันเหลือง
อ๋อ
ไอ้เดี๋ยวก่อนน้ำมันเหลืองหรือน้ำมันเหลือครับ ก็ขอให้ธุรกิจไปได้ดีนะครับ
นี่
เฮ้ยนี่นี่สั่งสั่งมาจาก
นี่โอ้คนแก่คนเฒ่าเลยรุ่นอากงของอากงนะออกไอเนี่ยสูตร
นี่อุ้ย
เยอะ
แรงไป
ของดีของดี
เดี๋ยวนะเอาอันนี้เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยนะทำเป็นหัวลูกกิ้ง
ลูกกลิ้ง
แต่ทำไมทำมันเล็กจังเลยในกว่าจะทาทั่วจักรแล้มัน
ท้ายแสบเลย
มันไม่ใช่ดับกิน